ไปตรวจดูต้นไม้ที่เราฉีดป้องกันเพลี้ยกันค่ะ ชวนชมบางต้นนะคะ ที่ฉีดตั้งแต่รอบที่แล้วนี่ค่ะ ใบก็ร่วงหมดเลยนะคะ หลังจากเป็นเพลี้ยใบเขาก็จะเหลืองนะคะ แล้วก็ร่วงไปเลยนะคะ นี่ยังเป็นรอยอยู่นะ ใบไหนยังไม่ร่วงก็ยังเป็นรอยอยู่ ส่วนต้นไหนที่เป็นดอกนะคะ ดอกก็จะฝ่อนะคะ บิดเบี้ยวแบบนี้เลยนะคะ บางยอดก็เนี่ยค่ะ ยอดใบของเขาจะบิดเบี้ยวนิดนึงนะคะ ดอกดำแบบนี้เลยจ้า แต่ถ้าเราฉีดควบคุมอย่างต่อเนื่องนะคะ ดูแลเขาเป็นประจำนะ เราจะฉีดควบคุมพวกเพลี้ยแมลงมดและเชื้อราได้ทันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราดูแลทันนะคะ ชวนชมก็จะใบสวยนะคะ ดอกสวยดอกบานให้เราได้เชยชมแบบนี้เลยนะคะ สบู่กำมะถันตัวนี้นะคะ ใช้ควบคุมเพลี้ยมดแมลงและเชื้อรากับต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะ รวมถึงมะลินะคะ กุหลาบนะ เพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้อยู่นะคะ ก็สามารถแวะซื้อสบู่กำมะถันได้ในตะกร้าได้เลยนะคะ